โทษนะคะเมื่อกี้ตัวอะไรคะ โอ้ยน่ารักมากเลย ขอบคุณมากนะคะ ขอเสียงปรบมือให้กับ แก๊งนี้หน่อย เราจะเรียกเขาว่าอะไรดีอ่ะเขาต้องมีชื่อแก๊งปะ
แล้วแต่ตั้งให้เลยค่ะ นี่สปิริตจริงๆนะคะ ก็คือแบบว่าเป็นทีม
ฮะ น่ารักมากเลย กระโปรงหลุดพี่เพชรมานี่แล้ว
กลัวไม่เห็นบ็อกเซอร์ค่ะ
คุณเมญญาภาคะ อะไรดนใจให้คุณเมญญาภา ทำอะไรอย่างนี้คะ
ดีแล้วค่ะ เพราะตอนแรกเขาบอกว่าให้พี่แหวกออกมา พี่ก็ไม่เอา เต็มเลยค่ะ
เมื่อกี้จะไปเอาของค่ะลืมของ แล้วก็ไปเจอน้องแบบ อย่างเงี้ยข้างหน้าตกใจมาก ว่าใส่อะไรกันแล้วก็เลย
อ่า
เลยไปถ่ายรูปด้วย
อ่า
แล้วเขาเลยแบบมาไหมก็อ่ะไหนๆก็ไหนๆละอ่ะก็เลยเอาด้วยเลย
ชอบความเต็มที่เมื่อกี้มากนะสุดยอดมากเลย
เดี๋ยวจะรอดูคลิปความความอับอายของตัวเองนะคะ
เดี๋ยวนี้ทุกคน ถ่ายคลิปเก็บเอาไว้แล้วนะฮะ หนูจะเป็นคนเขียนข่าวในวันนี้เองทายาทธุรกิจเครือข่ายโทรศัพท์ เจริญพรญาติโยมที่มากีดขวาง ขอบคุณมาก ขอบคุณนะพี่เพชรนะขอเสียงมือพี่เพชรหน่อยค่ะ
แป๊บหนึ่งนะคะ พอดีคุณเพชรฝากเพลงเพลงหนึ่งให้น้องน้ำพอดีกำลังเปิดตอนนี้ ค่ะ ก็ เอาไปเลยไปเลย เพลงนี้คุณเพชรไปอัดมา
รักนั้นคือความรู้สึก ที่ถูกบันทึกไว้ในหัวใจ
ลองได้ลองตามเลยนะคะ
ความรักที่เธอให้มันสวยงามและสำคัญ เคยท้อจนหมดหวังหมดเรี่ยวแรงจะเดินต่อ แต่มีเธอที่คอยปลอบฉันไม่เคยห่างหายเริ่มจากรักเล็กๆเป็นร้อยเป็นพันให้นำฉันมีค่าขึ้นมาอาจไม่ดีพร้อมในบางสายตาแต่มีค่ากับเธอ เธอนั้น เป็นเหมือนลมที่คอยนำทาง และยังเป็นหนึ่งปีกสองข้างที่คอยพยุงฉันไว้ อยากขอบคุณฟ้า ที่นำพารักนี้มาให้ จะไม่ลืมว่าเพราะใครทำให้ฉันนั้นมีวันนี้ เธอนั้นเป็นเหมือนลมที่คอยนำทางและยังเป็นหนึ่งปีกสองขาที่คอยพยุงฉันไว้อยากขอบคุณฟ้าที่นำพารักนี้มาให้จะไม่ลืมว่าเพราะใครทำให้ฉันนั้นมีวันนี้เธอนั้นเป็นเหมือนลมที่คอยนำทางและยังเป็นหนึ่งปีกสองข้างที่คอยพยุงฉันไว้อยากขอบคุณฟ้าที่นำพารักนี้มาให้จะไม่ลืมว่าเพราะใครทำให้ฉันนั้นมีวันนี้อยากขอบคุณฟ้าที่นำพารักนี้มาให้จะไม่ลืมว่าเพราะใครที่ทำให้ฉันนั้นมีวันนี้
ขอเสียงปรบมือให้พี่เทนหน่อยค่ะ ขอบคุณมากเลยหลังจากนี้
บ๊ายบายนะ
เราจะไม่เจอกันไปสักพักนึงเลย
สี่ห้าเดือนเนาะ
เราจะคิดถึงพี่เทนนะคะ
ดูแลหมีด้วยนะ
เออบ๊ายบาย